สวัสดีครับทุกคน <sighs> ผมไม่อยากมีวันนี้เลย ไม่อยากมีวันนี้จริงๆ คือคลิปอะ ก็รู้ใช่ไหมว่าคลิปมันต้องมีเสียง แต่ กลับกลายเป็นว่า ผม คลิปมัน ไม่รู้เป็นอะไรอะคือ มันไม่มีเสียงเว้ย แล้วผมพยายามซ่อมแล้ว ผมพยายามทำอย่างอื่นแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงอยู่ดีเลยแบบกำลังเศร้าๆอยู่ แต่ว่า คือเหมือนมันศูนย์อะแต่มันไม่ศูนย์นะ เพราะฟุตมันดี เข้าใจเลยอะว่าฟุตเสียงหายมันเป็นยังไงอะแบบแก้ทุกอย่างแล้วเราทำทุกอย่างเพื่อที่เราจะทำได้แล้วอะ แต่มันไปอยู่ดีอะ คือไอ้คลิปเนี้ยนะ มันเป็นคลิปที่พวกเรา6คนใน Discord นะ ผมกับรุ่นน้องของผมนะฮะ เรายิงกันเอง แล้วแม่งมันมาก คือแม่งมันจริงๆอะ แล้วแต่แบบ มันไม่มีเสียงอะ ทุกคน คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีเสียง แต่แบบว่ามันไม่มีเสียงของเรา แล้วก็ไม่มีเสียงของเขา แต่มีเสียงเกมโคตรงง งงเงี้ย ก็เลย นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลงอันนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมตัด ไอ้ช่วงนั้นอะช่วงที่มันๆอะมาให้ดู ว่าแบบผมเกือบจะเอสบ้าง มันฝั่งนั้นเกือบเอสบ้าง ฝั่งนั้นเก็บเราหมด เราเก็บฝั่งนั้นหมด เรายิงกัน เราแลกเลือด เราเข้า เรารู้ทางกัน เราอะไรกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นซับไว้ให้ข้างล่าง ว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวจะตั้งคลิปนี้ไปก่อนละกัน เป็นคลิป remark นะฮะ เอาไว้ว่าแบบ จะเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ โอ้โคตรเศร้าเลยว่ะ ขอโทษนะทุกคน ขอโทษจริงๆ ที่จะไม่ได้ฟังเสียงของพวกผม และผม <laughs> โอ้ย แต่แม่งเศร้าแต่ก็ยังยิ้มออกนะฮะ ได้บ้าง เพราะว่าฟุตมันดีจริง คือฟุตแต่ดีจริง แต่ว่าไม่มีเสียง เราเลยอยากจะถ่ายทอด footage ให้ฟัง แล้วเดี๋ยวผมขึ้นซับไว้ให้ข้างล่าง สัญญาเลยว่าจะขึ้นซับไว้ให้ข้างล่าง แล้วจะขึ้นแบบจะตัดแบบพยายามทำให้สนุกที่สุดนะทุกคน ต้องขอโทษจริงๆ นะ สุดท้ายไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ subscribe ด้วยนะฮะ <laughs> subscribe แล้วกดไลค์ด้วยนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรพูดเลยจริงๆบ๊ายบาย see you in the clip as always.